สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งเป็น นะครับพระสมเด็จจักรพรรดิไภษัชรุ นะครับไภษัชยคุรุพุทธเจ้า คือพระหมอยานะครับทางฝั่งของมหายานนะครับจะมีการพูดถึงจริงพระเจ้าอย่างที่บอกนะครับ พระเจ้าธรรมนาคดมของเราเคยกล่าวไว้เยอะมากนะครับในอดีตมากกับเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทางฝั่งเถรวาทเราก็จะรู้จักนะครับพระเจ้า ทีปังกรพระเจ้าเรวัตะนะครับหลายพระองค์ นะครับส่วนพระเจ้าของไภษัชยคุรุนะครับพระเจ้าเนี่ยเป็นทางฝั่งมหายานนะครับรู้จักเป็นพระเจ้าที่ นะครับทำเรื่องของยารักษาโรคนะครับเป็นต้นแบบของพระกิ่ง นะครับไภษัชยคุรุพุทธเจ้าเนี่ย นะครับ ท่านก็จะทำเรื่อง หมอยา นะครับเพราะว่าพวกพระกิ่งของไทยนี่ก็ทำมีต้นแบบมาจาก พระไภษัชยคุรุพุทธเจ้านะครับซึ่งท่านก็เป็น สมเด็จจักรพรรดิเหมือนกันพระเจ้าทุกองค์เคยเป็นจักรพรรดิหมดนะฮะนี่ท่านก็ไม่เข้าเป็นจักรพรรดิ นะครับหลวงปู่ดู่ก็เหมือนกันนะครับพระเจ้าในอนาคตท่านก็เคยเป็นจักรพรรดิมาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ท่านก็สะสมบารมีนะครับ สมัยหน้าท่านก็คงลงมาเกิดพระเจ้านะครับเหรียญนี้หลวงตาม้าจารย์นะครับ ตรงรอยนี้หลวงตาม้าจารย์ นะครับจารย์ม้วนๆสวยนะครับผมเป็นเนื้อทองสตางค์ ทองสตางค์นะครับผม หลวงปู่ดู่นั่งบัวนะครับถ้าเป็นพระเจ้านั่งบัวได้นะครับอย่างแต่จะเป็นพระ สาวก พระอรหันต์เนี่ย ปกติไม่ทำนั่งบัวนะครับผมแต่บางครั้ง พุทธศาสนิกชนก็ไม่ค่อยมีความเข้าใจก็ใส่นั่งบัวหมดเลยนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเป็นพระเจ้านะครับหรือพระเจ้าในอนาคตก็ใส่นั่งบัวได้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นหลวงปู่ดู่ นะครับด้านหลังก็เป็นพระ นะครับ หลวงตาใช้คำว่าสมเด็จ นะครับสมเด็จจักรพรรดิไภษัชยคุรุพุทธเจ้า นะครับ เนื่องจากนะครับท่านก็เป็นสมเด็จจักรพรรดิเหมือนกันนะครับก่อนที่จะข้ามเป็นพุทธเจ้า นะครับเหรียญนี้ออกที่วัดถ้ำเมืองนานะครับ ปี2565เป็นเหรียญเนื้อสตางค์สวยนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้ นะครับ เลี่ยมพร้อมใช้สวยสดงดงาม3ชั้น ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ